สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่สามาซื้อรถนะคะให้กับลูกชายเนาะวันนี้มาซื้อรถ Honda City 5 ประตูค่ะทุกคนนะให้กับลูกชายนะคะ เพราะว่า วันนี้เนาะหน้าฝนแล้วนะคะเขาทำงานนะคะเขาทำงานไกลบ้านซึ่งใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ มันก็อันตรายเนาะก็วันนี้ก็มีโมเมนต์นะคะเรียกว่าขอบคุณธุรกิจที่บรรทุนายมากๆค่ะทุกคนนะที่ให้พี่สาได้มีโอกาสแบบนี้ได้มีโมเมนต์แบบนี้นะคะจ่ายเงินสดนะคะซื้อรถ City นะคะ Honda City ป้ายแดงนะคะ ด้วยเงินสด 680,000 บาทค่ะทุกคนนะคะจากธุรกิจ Rich 129ต้องบอกเลยว่าวันนี้สุดยอดมากๆนะคะแล้วก็แบบขอบคุณนะคะขอบคุณบริษัท Rich 129มากๆ ที่ให้พี่สานะคะได้มีโอกาสแบบนี้นะมีโมเมนต์แบบนี้ค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะอยากจะมีโมเมนต์เหมือนพี่สานะคะมาเลยค่ะ บริษัท Rich 129ตอนนี้นะบอกได้เลยว่าเรามีโครงการเรามีโปรเจกต์นะคะ611นะคะรวยล้นฟ้านะคะโปรเจกต์611รวยล้นฟ้านะคะบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาค่ะทุกคนนะคะใครอยากมีโมเมนต์เหมือนพี่สาใครอยากซื้อรถป้ายแดงนะคะด้วยเงินสดนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะใครอยากซื้อรถป้ายแดงเหมือนพี่สามาเลยค่ะนะคะ วันนี้อยากบอกว่าขอบคุณบริษัทที่บรรทุนายขอบคุณท่านประธานวรพงษ์ช้างลุกิจมากๆนะคะ ที่ได้ให้แม่บ้านคนนี้นะคะมีโอกาสนะคะได้จับเงินล้านนะคะกับธุรกิจ Rich 129และวันนี้ก็มาซื้อรถป้ายแดงให้กับลูกชายนะคะด้วยเงินสด 680,000 บาทนะคะทุกคนนะคะขอบคุณธุรกิจดีๆ ขอบคุณโอกาสดีๆ ขอบคุณนะคะทีมงานนะคะทุกคนทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้พี่สาต้องบอกว่าขอบคุณจริงๆนะคะกับโอกาสนี้แล้วก็ขอบคุณ พี่น้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆนะคะในธุรกิจที่บรรทุนายของเราใครอยากมีโมเมนต์เหมือนพี่สายินดีต้อนรับนะคะมาร่วมโครงการ 611 รวยล้นฟ้ากับพี่สาในบริษัทที่บรรทุนายจำกัดนะคะขอบคุณทุกคนนะคะยินดีต้อนรับนะคะใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะหรือทักเพื่อนๆเราชาวริชบรรทุนายได้เลยนะคะขอบคุณทุกคนทุกท่านสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย